เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 12 ตอนเหลงเจอผีกองกอยในป่า ข่าวที่เหลงจะเดินทางกลับไปหาพ่อแม่ สร้างความดีใจให้กับน้อยและจั่นเป็นอย่างยิ่ง จนถึงกับปิดครัว เลี้ยงฉลองที่นางมารได้ถูกกำจัดออกไป ป้าตุ่มหยุดทำงานได้แล้ว เรามากินแกงอ่อมหอยขมกันดีกว่านะ ฉันอุตส่าห์ทำเองกับมือเชียวนะ จั่นเรียกแม่ครัวฝีมือเอกมาร่วมวงกับอาหารพื้นบ้านที่มีรสชาติถูกใจที่นานๆครั้งจะได้จัดทำโดยไม่ต้องยกขึ้นไปบนเรือนใหญ่ เพราะนวลจิตไม่กินเนื้อหอยขม ท่าทางเองมีความสุขไม่น้อยเลยนะ นางจัน แม่ครัวร่างอ้วนใหญ่ ทรุดนั่งลงบนกระดานพื้นครัว ซึ่งอยู่ด้านหลังของเรือนใหญ่ เพื่อกันไม่ให้กลิ่นอาหารฟุ้งเข้าไปรบกวนในห้องหับต่างๆ แน่ละวันนี้ฉันมีความสุขมาก นางเหลงไง มันกลับบ้านป่าไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ ต่อจากนี้ไป คุณหลวงคงเรียกตัวฉันกับพี่น้อยให้ถี่ขึ้นบ้างล่ะ จันบอกความจริงว่าลิษยาเหลง ที่ถูกเรียกไปใช้งานบ่อยกว่าตัวเอง จนบางครั้งน้อยใจ อยากจะต่อว่าหลวงราชศักดิ์ที่ไม่มีความยุติธรรม แต่ไม่กล้า เพราะรู้นิสัยเขาดีว่าเป็นคนตรงพูดจาไม่ถนอมน้ำใจ รักชอบก็บอกเสียเดี๋ยวนั้น ขนาดนวลจิตยังไม่กล้าหือ เมื่อหลวงราชศักดิ์ต้องการอะไรก็จะต้องได้อย่างนั้น เอ๊ะ ที่เองเคยบอกนางเหลงว่าคุณหลวงเรียกเองขึ้นห้องบ่อยๆ ก็ไม่จริงสิวะ ตุ่มจำคำพูดของจันได้ดี ทุกครั้งที่เข้ามาในครัวมักจะข่มเหลงด้วยคำพูด เป็นทำนองว่าตนเป็นที่โปรดปรานของหลวงราชศักดิ์ทำให้เหลงช้ำใจ นอกจากจะเป็นเมียบ่าวแล้ว ยังคงต้องทำงานหนักรับใช้ทุกคน โดยตื่นตั้งแต่เช้ากว่าจะเข้านอนก็กินเวลาไปเกือบ2 ยาม ทำให้ร่างกายทรุดโทรม ตุ่มเองก็เวทนา แต่ไม่อาจจะให้ความช่วยเหลืออะไรได้ นอกจากมองเพียงอย่างเดียว ฉันก็โกหกให้นางเหลงมันน้ำลายหยดเท่านั้นเอง ซึ่งความจริงแล้วคนอย่างนางเหลงมันเหมาะกับอ้ายแดงมากกว่านะ จันพาดพิงไปจนถึงอ้ายแดงคนสวน ซึ่งมีท่าทีว่าสนใจเหลงไม่น้อย แต่เมื่อรู้ว่าเหลงตกเป็นเมียของหลวงราชศักดิ์ทำให้มันคิดมาก จนต้องหมกตัวอยู่แต่ในสวน ไม่ยอมเข้ามาในครัว นอกจากป้าตุ่มเป็นคนเอาอาหารไปส่ง เรื่องนี้บ่าวทุกคนรู้ดี แต่ไม่มีใครกล้าพูด ทุกคนกลัวว่าไอ้แดงจะถูกลงโทษ เพราะไปเผลอแอบรักเมียบ่าวของเจ้านายเข้าให้ และหวายคงได้ลงหลังของมันจนสลบ ซึ่งการเงียบเอาไว้เป็นดีที่สุด เอ็งจักพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกดอกนะ นางจันเอ้ย คนเรามีสิทธิ์ที่จะรักชอบผู้ใดก็ย่อมได้ด้วยกันทั้งนั้น สุดแท้แต่ว่าฝ่ายที่เราต้องใจ เขามีใจให้เราหรือไม่ ไอ้แดงมันก็ไม่ผิดหรอก พอรู้ว่านางเหลงตกเป็นของคุณหลวงเท่านั้น มันก็ร่นถอยไปอย่างน่าเวทนาเสียจริง ตุ่มเห็นใจแดงที่ต้องกลืนน้ำตานอนอกกลัดหนอง ไม่กล้าสู้หน้าใคร เพราะบ่าวไพร่ในเรือนต่างรู้ดีว่าแดงมีใจให้กับเหลง เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น บ่าวหนุ่มต้องขอหลบไปเลียแผลใจตามลำพัง แล้วจะโผล่หน้าออกมาให้เห็น ก็ต่อเมื่อถูกเรียกใช้เท่านั้น วันวันแดงหมกอยู่แต่ในสวน จนหญ้าโล้นเลี่ยนเตียนสะอาด เออ ช่างมันเถอะ ป้าตุ่ม ฉันหิวแล้ว กินข้าวกันดีกว่านะ น้อยรีบเปิบข้าวใส่ปาก ด้วยความหิวเช่นกัน จันกับตุ่มเตรียมตัว จ้วงข้าวแกงตรงหน้า ด้วยความหิว เพียงชั่วครู่เดียว อาหารทุกอย่างราบเรียบไม่มีเหลือ ทางด้านเหลง ได้เดินลัดล้อฝ่าป่า แหวกพงหนามเข้าไป ตามทางเกวียนเล็กๆ แล้วมุ่งหน้าสู่บ้านที่จากมา ยังดีที่เหลงยังคงจำทางมาได้ แต่กระนั้นความเหนื่อยและลกชันของป่าทำให้ต้องนั่งพักบ่อยครั้ง เหลงเชื่อว่าพรุ่งนี้บ่ายๆก็คงถึงบ้าน เท่ากับว่าคืนนี้เหลง ผู้หญิงตัวเล็กๆ ต้องนอนค้างกลางป่าแค่เพียงลำพังผู้เดียว โดยไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุน่ากลัวอะไรขึ้นมาบ้าง อาวุธสักชิ้นก็ไม่มีมาป้องกันตัวเองให้พ้นจากอันตราย ความหวาดหวั่นได้ปรากฏขึ้นแล้ว เมื่อความมืดโรยตัวเข้ามา เสียงนกและสัตว์กลางคืน กู่ร้องก้องกังวาน แลยุงป่าพากันยกถาโถมเข้าใส่ กัดเนื้อตัวเสียจนคันยุบยับ เหลงเหลียวมองรอบตัว เจอแต่ความมืดรายล้อม จนต้องจุดใต้ขึ้น แล้วก่อกองไฟ ขับไล่ความมืด จากนั้นร่างบางห่อตัวเข้าหากัน แล้วคว้าผ้าขาวม้ามาคลุมไหล่เอาไว้ ให้ช่วยบรรเทาความหนาว ความกลัวต่อสัตว์ร้ายกินเนื้อเข้ามาเกาะกุมหัวใจ ซึ่งตรงนี้เป็นทางผ่าน เชื่อว่าสัตว์ร้ายกลางคืนจะต้องเดินผ่านมาตรงนี้อย่างแน่นอน เมื่อมีกองไฟเกิดขึ้น คงทำให้มันไม่กล้าเข้าใกล้ และถอยล่นออกไป เหลงจึงตัดใบไม้มาปูลงดิน เมื่อเห็นว่าหนาพอสมควร จึงล้มตัวลงนอน แต่ไม่อาจข่มตาหลับได้ เพราะเสียงสัตว์ร้ายมันดังก้องหู โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะพุ่งเข้าหาตัว ยิ่งดึกบรรยากาศวังเวงมากยิ่งขึ้น เสียงสัตว์หายไป แต่มีสิ่งหนึ่งดังแทรกขึ้นมาแทน เหลงลุกพรวดขึ้นนั่ง เหลียวมองไปรอบๆตัว และฟันกระทบกันจนเกิดเสียงดังกึกกัก ก้อย ก้อย เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาทุกที เหลงกลัวจนขนลุกซู่ รับรู้ได้ทันทีว่าเป็นเสียงร้องของผีกองกอย ซึ่งเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง ความน่ากลัวที่ได้รับรู้มา เหลงรู้ว่าชีวิตนี้คงไม่รอดแน่ นางได้แต่นั่งพนมมือแล้วสวดมนต์ให้คุณพระช่วยคุ้มครอง ให้นางรอดพ้นจากอันตราย นะโมตัสสะภควะโต ไม่ว่าเหลงจะสวดมนต์สักกี่บท เสียงผีกองกอยก็ยังคงใกล้เข้ามา เพียงชั่วครู่ เหมือนกับว่ามันอยู่ล้อมรอบตัว เมื่อลืมตาขึ้น ถึงกับตกใจสุดขีด เมื่อเห็นผีร้าย ในสภาพผมเผ้ารุงรัง ดวงตาเรืองแสง ปากบานอ้าแสยะออกจากกัน และเห็นฟันซี่แหลมขาวน่ากลัว เรือนร่างของมันเปลือยเปล่า มีแค่เพียงใบไม้ถือเอาไว้ ปกปิดอวัยวะสำคัญ ก้อย ก้อย ช่วยด้วย เหลงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว พร้อมกับขยับตัวเข้าหากองไฟ เหลงคว้าดุ้นฟืนยกขึ้นกวัดแกว่งไปมา กันไม่ให้ผีร้ายจู่โจมเข้าหาตัว แต่มันยังคงขยับเข้าหา เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม ปากมันบานอ้ากว้างออกจากกัน เผยเห็นความสยดสยองของฟันอันแหลมคม อย่าเข้ามานะ ข้ากลัวแล้ว ในช่วงแห่งความกลัวสุดขั้วหัวใจ ผีกองกอยนั้นทำท่าจะเข้ามา จุดประสงค์ของมันก็คือ กัดลำคอของเหลงให้ขาดกระจุย พลันเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น จนเหลงสะดุ้ง เอามือปิดหูทั้งสองข้าง แล้วก็หลับตา นางรับรู้แต่เพียงว่าชีวิตคงหาไม่ แต่เหลงไม่รู้ว่าผีตายทั้งกลมที่อาจารย์ขนอมให้คอยติดตามดูการเคลื่อนไหวของเหลงนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็โจรเข้าใส่ผีกองกอย จนหน้ามันผงะหงาย แล้วล้มกลิ้งไม่เป็นท่า เสียงต่อสู้ของผีร้ายดังสนั่นป่า เหลงลืมตาขึ้นมาดู เห็นความสยดสยองที่ปรากฏอยู่ถึงกับเป็นลมหมดสติไป ด้วยความกลัวท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนของผีผู้เพลี่ยงพล้ำ อาจารย์ขนอมหัวเราะชอบใจเมื่อนางผีตายทั้งกลมเข้ามารายงานว่าได้เข้าไปช่วยเหลงให้รอดพ้นจากผีกองกอยกลางป่าจนมันล่าถอยจากไปในสภาพเนื้อตัวขาดรุ่งริ่งเจ้าทำงานดีมากนางท้องโตทนต่อไปอีกนิดเถอะวะข้าจักปล่อยดวงวิญญาณเจ้าให้เป็นอิสระไม่ต้องมาทนทุกข์คอยรับใช้ข้าอีกต่อไปความดีของผีร้ายยังมีปรากฏให้เห็นอาจารย์ขนอมไม่อยากกักขังดวงวิญญาณของมันอีกต่อไปรอให้งานบางอย่างสำเร็จแล้วลุล่วงไปด้วยดีแกก็คงต้องปล่อยมันไป นางผีร้ายได้รับรู้ดังนั้นจึงก้มกราบกรานหมอผีผู้เรืองอาคมด้วยดวงตาอ่อนแสงลงกว่าเดิมข้าจักรอวันนั้นขอเพียงแต่อย่าใช้มนตาบีบบังคับข้ามากจนเกินไปมันทรมานลูกข้ามันก็แทบจักทะลักออกนอกพุงอยู่แล้วลูกข้ามันก็แทบจักทะลักออกนอกพุงอยู่แล้วผีท้องโตอุทธรด้วยความทุกข์ทรมานต่อการที่ถูกอาคมกำกับเอาไว้ทำให้ต้องตกอยู่ในการควบคุมของอาจารย์ขนอมหากว่ามันพ้นจากมนตรงนี้มันก็คงไปอยู่ในที่ไม่ต้องถูกบังคับให้ทำโน่นทำนี่ รอสักพักนะแล้วเองจะเป็นอิสระไม่ต้องกลัวทนเถิดนะนางท้องโตเจ้าค่ะข้าจักรอวันนั้นจากนั้นร่างผีท้องโตค่อยๆเลือนหายไปอาจารย์ขนอมนั่งสมาธิต่อเพื่อให้ความขลังคงที่และเพิ่มวิชาอาคมให้แก่กล้ายิ่งขึ้น เพนรู้สึกค่อยยังชั่วหลังจากป่วยหนักมาหลายวันนางป่วยในครั้งนี้ก็ได้รับรู้ว่าหลานยังมีความรักและห่วงใยต่อนางไม่น้อยเขาคอยฝนรากยาป้อนข้าวป้อนน้ำและดูแลทุกอย่างโดยไม่รังเกียจเดียดฉันจากที่เคยวิ่งเที่ยวเข้าบ่อนถั่วโปเป็นต้องหันหลังละทิ้งไปโดยปริยายแม่ยังเช้าอยู่เลยนะลุกขึ้นมาทำไมเล่านอนพักก่อนไม่ดีหรือผุดดันหน้าอกแม่ให้ล้มลงนอนดังเดิมเพนยิ้มเจือนๆเพราะรู้สึกปลาในโพรงปากหลังจากไม่ได้อมเกลือล้างปากมาหลายวัน จนเกิดความรำคาญต้องฝืนตัวลุกขึ้นมาเลี้ยวหากระบวยกะลามะพร้าวด้ามยาวซึ่งใช้เป็นประจำแม่อยากสีฟันน่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอาเกลือกับน้ำมาให้นะแม่รอตรงนี้นะ ลูกชายกระโจนผุงจากไปโดยเร็ว ครู่เดียวเท่านั้นทุกอย่างที่ต้องการได้นำมาวางอยู่ตรงหน้า เพนจึงค่อยๆเอานิ้วจุ่มน้ำแล้วคลุกเกลือเม็ดป่นขัดถูตามซอกไรฟันจนรู้สึกสะอาดจึงบ้วนปากตบท้ายเสียหนึ่งครั้งลูกชายยื่นผ้าผวยผืนเก่าให้เช็ดปากโดยเร็วอ้าวนางเพนลุกได้แล้วหรือหลานเอ่ยถามหลังจากเข้าไปในป่าแต่เช้าตรู่แล้วได้ไก่ป่ามา2 ตัวเขาเอามันพาดวางไว้บนบ่าเพนยิ้มให้ผัวแล้วแลบลิ้นเลียริมฝีปากช้าๆนางรับรู้แล้วว่าวันนี้จะได้ชิมรสอาหารอันโอชะจ้าค่อยยังชั่วแล้วนั่นพี่ได้ไก่ป่ามาหรือเออ มันกระโจนใส่แล้วที่ข้าดักเอาไว้พอดีเลยว่ะมันก็เป็นลาภปากของพวกเองข้าจะคลุกเกลือแล้วย่างให้เหลืองกินกับข้าวสวยที่ข้าไปปันจากเพื่อนบ้านมาโชคดีที่ข้าเม้มเงินจากค่าตัวนางเหลงเอาไว้ทำให้มีข้าวกินไปได้สักครึ่งเดือนเชียวนะเมื่อได้ยินชื่อเหลงลูกสาวคนโตเห็นน้ำตาร่วงคิดถึงลูกจับใจไม่รู้ว่าป่านนี้จะอยู่สุขสบายดีแค่ไหนยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าจากอาการเงียบเศร้าซึมของเมียหลานรู้ดีว่าเพนรู้สึกเช่นไรจึงตัดบทด้วยการเดินเลี่ยงเข้าไปในครัวแล้วจัดการกับไก่ป่าให้จนเรียบร้อย ความร้อนจากเปลวแดดที่ทาบทับลงบนลำตัวร่างที่นอนสลบไสลไม่ได้สติต่อความน่ากลัวจากการต่อสู้ของผีทั้งสองตนเหลงขยับขาไปมาในลำคอแห้งผากหนังตาหนักเสียจนต้องขยับหลายๆครั้งในที่สุดแสงแดดที่แยงตาพร้อมกับเล็ดลอดผ่านม่านขนตาจนต้องหรี่เอาไว้ นี่มันเช้าแล้วหรือ เรายังไม่ตายนี่ด้วยความดีใจเหลงขยับตัวลุกขึ้นนั่งโดยเร็วลืมความเมื่อยล้าไปเสียสนิทนางกวาดสายตามองไปรอบๆตัวไฟที่สุมเอาไว้เมื่อคืนกลายเป็นเถ้าไปแล้วภาพเหตุการณ์ที่ผีร้ายต่อสู้กันอย่างดุเดือดเริ่มเกิดขึ้นในมโนสำนึกทว่าไม่มีร่องรอยของการต่อสู้แม้แต่น้อยเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเธอหลับฝันไป แล้วฝันเห็นผีร้ายน่ากลัวแต่มันเหมือนจริงมากเอ๊ะหรือว่าเราฝันไปกันแน่นะเหตุใดไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่เราก็เห็นผีกองกอยกับผีท้องโตมันสู้กันนี่นาโอ้ยเราอยู่ไม่ไหวแล้วไปเรือนเราดีกว่าเหลงรีบสลัดปัดเศษไม้ออกจากเนื้อตัวแล้วหยัดกายลุกขึ้นโดยเร็วแม้จะมีเคล็ดขัดยอกไปบ้างแต่ก็ยังคงเดินรุดหน้าไปด้วยความเร็วหนทางที่เดินจะรกไปบ้างแต่นางยังฝืนกัดฟันทนก้าวเดินไปด้วยสองเท้าที่มั่นคงบางครั้งสะดุดรากไม้ จนล้มลงแล้วแข้งขาฟาดลงกับแง่หินและหน้าแข้งแตกยับเลือดก็พุ่งกระจายออกมาเหลงจึงส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดใบหน้านางบิดเบี้ยวเหยเกสองมือนั้นจับอุดบาดแผลเอาไว้กันไม่ให้เลือดทะลักออกมาความทุกข์ทรมานในครั้งนี้เหลงกลับโทษนวลจิตและหลวงราชศักดิ์ว่าเป็นต้นเหตุไอ้อีคู่นั้นมันทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานจากต้องนอนกลางดินกินกลางทรายข้าเกลียดมันซะจริงคอยดูเถิดถ้าข้าประสบความสำเร็จพวกเอ็งและคนรอบข้างจะได้รับความระทมทุกข์อย่างแสนสาหัสมากกว่าที่ข้าผจญอยู่เป็นร้อยเท่าพันเท่าภายในใจของเหลงมีแต่ความข้างแค้นอยากจะทำลายคนที่สร้างความทุกข์ให้ยกเว้นแค่เพียงตุ่มพนมและแดงคนทั้งสามพยายามเข้ามาช่วยเหลือและดูแลแต่ก็ทำได้ไม่เต็มที่ซึ่งก็สุดความสามารถของคนเป็นบ่าวที่ไม่อาจช่วยคุ้มกะลาหัวของเหลงได้เลยเหลงเดินลากขากระเพกแหวกป่าดงพงไพรไปด้วยความยากลำบากจากเลือดที่ไหลหยดเป็นทางเริ่มแห้งเกรอะกรังไปตามหน้าขาอีกทั้งความร้อนจากแสงแดดผสมกับเหงื่อทำให้คันยุบยิบไปตามตัวจนต้องกาวขูดเนื้อหนังแทบถลอกปอกเปิกแมลงหวี่ตัวเล็กเมื่อได้กลิ่นคาวเลือดจากบาดแผลมันเริ่มบินตามมาเกาะดูดเลือดเหลงต้องหาใบไม้มาแปะและรัดด้วยเถาวัลย์จนแนบแน่นทำให้รอดพ้นจากแมลงน่ารำคาญจากนั้นนางได้เดินไปชั่วครู่ทว่ากลับหิวจนตาลายจนต้องเก็บผลไม้ใต้ต้นที่ตกหล่นเกลื่อนกลาดกินโดยไม่สังเกตว่าไม้ชนิดไหนที่นกกากินจึงเห็นว่าปลอดภัยจึงคว้าเข้าปากโดยไม่รั้งรอนับว่าเป็นความทุกข์ทรมานสุดแสนสาหัสของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดิ้นรนเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยไม่รู้ว่าอาจารย์ขนอมจะให้ความร่วมมือสักแค่ไหนแต่เหลงเชื่อในอำนาจเงินตราสามารถที่จะทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายได้ในไม่ช้าเสียงคนเดินย่ำเท้าใกล้เข้ามาทุกทีด้วยสัญชาตญาณเหลงรู้ในทันทีว่าเป็นพวกอริราชศัตรูนางจึงกระโดดหลบเข้าไปในโพรงต้นไทรโชคดีที่ไม่มีสัตว์ที่มีพิษหลบซ่อนอยู่นางอดทนขดตัวอยู่เป็นเวลานานเมื่อเห็นว่าพวกต่างชาติหน้าตาเหี้ยมโหดเดินผ่านเลยไปแล้วพวกเลวเมื่อไหร่พวกเอ็งจะออกไปจากแผ่นดินนี้เสียทีนะทำให้พวกข้าอดอยากปากแห้งถ้าหากพวกมันเจอเราเราก็คงไม่แคล้วโดนย่ำยีจนย่อยยับเหลงหวาดกลัวเสียจนต้องขดหลบตัวซ่อนอยู่อีกพักหนึ่งเมื่อเห็นว่าศัตรูของแผ่นดินไม่ย้อนกลับมาแล้วเหลงขยับมุดรอดออกไป ด้วยความระมัดระวัง หลังจากทรงตัวได้แล้ว นางเหลียวมองไปรอบตัว เห็นว่าตะวันตรงหัว จึงรับรู้ว่าอีกไม่นานจะถึงหมู่บ้าน นางคงได้พบพ่อแม่และน้องชาย และที่สำคัญอาจารย์ขนอมจะต้องอยู่ชายป่า แล้วก็มีผวน คนที่เคยลักลอบได้เสียเป็นผัวเมียกัน พี่ผวน ฉันคงไม่มีวาสนาได้ครองคู่อยู่กับพี่ ฉันจะต้องไปให้ถึงที่หวัง ขืนอยู่ตรงนี้ รังแต่มีคนเหยียบย่ำ พี่อย่าโกรธฉันเลยนะ เหลงน้ำตาไหล เมื่อนึกถึงความดีของผวนที่พึงกระทำต่อตน ในชีวิตนี้ไม่มีผู้ชายคนไหนดีเท่าเขาอีกแล้ว แต่เธอไม่อาจอยู่คู่กันได้ ในเมื่อตัดสินใจเป็นเมียของหลวงราชศักดิ์จะต้องได้รับในสิ่งที่ดีกลับคืนมาบ้าง เหลงเชื่อว่าอาจารย์ขนอมคงจะช่วยให้นางให้สมความปรารถนา